ตอนนี้ก็ทำหลังคาโรงเรือนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย วัสดุและอุปกรณ์ในการทำหลังคาโรงเรือน อุปกรณ์ก็มีไม่มาก ส่วนมากจะใช้ไม้ไผ่มาเป็นโครงสร้าง เดี๋ยวไปรับชมด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโรงเรือนที่ทำหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนทำหลังคานะคะก็ไม่ได้ทำคลิปให้ชม เพราะว่าตอนนั้นรีบทำกับพี่ชายมาช่วยทำนะคะ เช้ามาก็ลงมือทำกันเลยก็เลยลืมไปเลยนะคะ ลืมเอากล้องมาตั้งให้ชมกันว่าวิธีทำทำแบบไหน ทำวันเดียวนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ วันเดียว แล้วส่วนที่เหลือก็ทำคนเดียวค่ะ หลังคาก็มุงคนเดียวนะคะ ใช้เอาไม้ช่วยขึงขึ้นไปนะคะ ส่วนโครงสร้างก็ใช้ไม้ไผ่ ทีแรกก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้ไปสั่งเสามาผิดไซส์ เสาสูงแค่สองเมตรก็ฝังลงไปก็เตี้ยเกินไปนะคะ เสาความสูงอยู่ที่สองเมตร จริงๆจะสั่งที่สามเมตรนะคะ สั่งผิดก็เลยได้เสาที่เตี้ย แต่ว่าก็ได้ต่อเสาขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ ตรงกลางเสานะคะ ส่วนประกอบเสาต้นอื่นเราก็ใช้ไม้ไผ่นะคะ นี่ค่ะ หลังคาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้งมาแบบนี้ เพราะเราใช้ไม้ไผ่ตีโค้งมาเลยค่ะ ไม้ไผ่ลำยาว อยู่ที่สองลำนะคะ ความยาวด้านละหนึ่งลำ เดี๋ยวไปชมข้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือบนหลังคาก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าหลังคาออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนแรกก็จะตัดไม้นะคะ พี่ชายบอกไม่ต้องตัดโค้งไปเลย ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ออกมาก็ดีเหมือนกันนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวไปชมด้านหน้านี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเสาที่สั่งมาเตี้ยไป แล้วก็ได้ใช้เหล็กนะคะ ไปดามตรงเสากลางเพื่อให้สูงขึ้นมา แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะ ตีโค้งเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมเสากลางที่ได้ต่อเหล็กขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ ต่อขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบห้านะคะ เจ็ดสิบห้าเซนนะคะ ด้านกลางนะคะ ด้านข้างนี่ก็สูงอยู่ที่สองเมตรไม่ถึงนะคะ เพราะเราฝังลงไปประมาณสามสิบเซนนะคะ ความสูงก็จะเตี้ยไปหน่อยนึงนะคะ ตรงกลางนี่เราก็ใช้ไม้ไผ่ช่วยค้ำนี่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นไม้ไผ่นะคะ มาทำอุปกรณ์โครงสร้างนะคะ เราจะประหยัดต้นทุนนะคะ เราก็จะซื้อแค่เสาปูนเนี่ยนะคะ มาทำเป็นโครงสร้าง เพราะว่าจะแข็งแรงนี่นะคะ เสาเตี้ยเกินไปเราก็พอดีมีเหล็กกล่องอยู่ ก็เลยต่อขึ้นไปนะคะ ใช้น็อตเจาะเพราะว่าเสามีรูอยู่แล้วนะคะ ก็ต่อขึ้นไปแบบนี้ พี่ชายเป็นคนมาทำให้นะคะ วันเดียวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใช้ไม้ผ่าบางลำนะคะ เราก็ผ่าไม้เนี่ยค่ะทำโค้งขึ้นไปแบบนี้ ส่วนหลักๆนะคะ โค้งเป็นหลักๆนี่ก็จะอยู่ที่สามลำไม้ ไม้ไผ่นะคะ สามลำ ถ้าใครไม่มีไม้ไผ่ใช้ไม้ลวกก็ได้ แต่ไม้ลวกก็จะแข็งนะคะ แต่ไม้ไผ่นี่ก็ตัดมาใหม่ๆ ก็จะดัดง่ายหน่อย แต่เป็นไม้แก่นะคะที่ตัดมาเนี่ยค่ะ เราก็ใช้ไม้ไผ่เป็นโครงสร้างแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการจะทำหลังคาโรงเรือนแบบประหยัดต้นทุนก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหากไม่ใช้เสาปูนก็ใช้ไม้ไผ่ทำก็ได้ แต่ว่าไม้ไผ่เราจะต้องทำให้มันแข็งแรงตอนฝังลงไป แล้วก็เสาไม้ไผ่อาจจะยึดลำบากหน่อยนึง ถ้าหากว่าเรามีเสาปูนผสมแบบนี้นะคะ ก็จะง่าย เพราะเสาปูนเขาจะมีรูมาให้เราได้ร้อยลวดเข้าไปผูกกับลำไม้ไผ่นะคะ ก็จะง่ายตีโค้งง่ายค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนท่านไหนจะยังไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้นะคะ หรือว่าจะให้ถ่ายคลิปให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้ แต่นี่ก็น่าจะโครงสร้างแบบนี้ก็นะคะ เพื่อนๆชมดูนะคะว่าทำแบบนี้นะคะ เสาก็จะอยู่ที่เก้าต้นนะคะ เสาปูน แล้วส่วนที่เหลือก็ใช้เสาไม้ไผ่ นี่ค่ะ โต๊ะปลูกผักที่ทำให้ชมไปนะคะ ตอนนี้ก็เอายังเหลือแสลมสองผืน เพราะสั่งมาทั้งหมด สามสิบ เมตร ใช้มุงหลังคาไป ยี่สิบ เมตรนะคะ ที่เหลืออยู่ที่ สิบ เมตร ก็เอามาปูโต๊ะปลูกเลยค่ะ จริงๆแล้วกรองแสงได้แค่ ห้าสิบ ก็จะบางไป ทีนี้ผืนกว้างนะคะ เราก็ทบให้หนาได้ทางด้านขอบนะคะ ก็ใช้วัสดุนะคะ ก็มีใบไม้เนี่ยค่ะ ที่เก็บเอามา แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นนะคะ ขุยมะพร้าวสับนะคะ เราจะปูด้วยมะพร้าวสับลงไป แล้วก็ใช้ขี้แกบเผานะคะ มาผสม เพราะว่าแกบตอนนี้หายากไม่มีนะคะ แถวบ้าน ก็เลยเอาเป็นใบไม้มาหมักไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ขี้วัวใบไม้แล้วก็ดินนะคะ เป็นชั้นๆขึ้นมา เดี๋ยวชั้นบนนี้ก็จะเอาใบไม้มาอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาขี้วัวทับ จะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ค่อยมาปลูก แต่ถ้าหากใครมีดินที่หมักไว้แล้วก็สามารถนำมาใส่แล้วก็ปลูกได้เลย แต่ที่บ้านนี้ตอนนี้ดินหมักหมดนะคะ ก็เลยจะหมักไว้บนโต๊ะปลูกเลยค่ะ จะหมักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชั้นบนนี้ก็จะเอาใบไม้มาใส่ชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเอาขี้วัวมาทับอีกให้เต็มกระบะนี้เลยนะคะ เพราะว่ากระบะนี้จะทำค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนนะคะ จะเอาไว้ปลูกผักที่มีหัวด้วยนะคะ ค่ะโต๊ะปลูกผักก็แสงแดดก็ส่องลงมาได้ เพราะว่าสแลมนะคะ เราใช้อยู่ที่แค่ห้าสิบ ยู วี นะคะ กันแสงแดดได้ห้าสิบ นะคะก็จะมีแสงแดดลงมาแบบนี้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆใช้เป็นผ้ายางคลุมก็ได้ เพราะว่าโครงสร้างเราเป็นแบบนี้ก็ใช้ ผ้ายางคลุมได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ใช้ก็ใช้เป็นสแลมคลุมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาไว้ปลูกพืชผัก อากาศ แดดร้อนจัดมากก็เลยทำนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะแดดร้อนด้วยก็จะเป็นร่มให้กับหน้าบ้านไปด้วย พอทำเสร็จแล้วก็หน้าบ้านก็จะเย็นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จเสร็จแล้วก็น่าออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหน อยากจะทำนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำสองคนกับพี่ชายนะคะเนี่ยค่ะ พี่ชายเป็นคน มาช่วยทำ ก็เลยได้ออกมาแบบนี้ง่ายๆ แต่ว่าโต๊ะปลูกทำคนเดียวค่ะ โต๊ะปลูกก็ใช้อิฐบล็อก อย่างที่ทำคลิปให้ชมไปนะคะ ตั้งขึ้นมา แล้วเราก็ใช้เอาอุปกรณ์ ที่มีก็เป็นไม้ไผ่นะคะ มา ทำขอบ โต๊ะปลูกก็ทำง่ายๆ สองโต๊ะนี้ทำก่อนก็จะออกมาไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เพราะทำครั้งแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจนี่นะคะ ก็ใช้ไม้ที่มีอยู่นะคะ เป็นไม้พาเลทนะคะ ไม้พาเลทก็จะผุง่ายสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราใช้เป็นไม้ไผ่ก็จะอยู่ได้นาน โต๊ะผัก อยู่หน้าบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านดินค่อนข้างจะทำแปลงปลูกผักยาก เป็นลูกรังซะส่วนมาก แล้วก็อยู่ด้านหน้าก็จะไม่ค่อยเรียบร้อย ถ้าทำโต๊ะปลูกแบบนี้ก็จะสะดวกมาก แล้วที่สำคัญโต๊ะปลูกนี้ก็ขนย้ายออกได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เสาปูนมาทำ ใช้แค่อิฐบล็อก อิฐบล็อกก็เอามาตั้งไม่ได้เอาปูนฉาบนะคะ นี่ค่ะ เสาก็ใช้ไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ มาทำเป็นโครงสร้างข้างๆนะคะ เพื่อที่จะใช้ ตีขอบแบบนี้ค่ะ วิธีทำไม่ยากแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีไม้ไผ่นะคะ แล้วถ้าไม่มีก็ไปซื้อก็ไม่แพงนะคะสำหรับไม้ไผ่ เนี่ยค่ะทำเป็นแบบนี้นะคะ ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เราต้องเอาดินลงไปแบบนี้ก่อน ให้เขายึดให้เรียบร้อยแล้วก็จะเอา ลวดหรือว่าเป็นเคเบิลก็ได้นะคะ มาล็อก ถ้าหากใครจะใช้ เป็น อุปกรณ์ที่ล็อกก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราประหยัดนะคะ ก็ใช้ลวดเนี่ยค่ะ มาล็อก นี่ค่ะ ก็จะมีส่วนผสมแบบนี้นะคะ เพราะว่าแกบไม่มีก็ใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ต้องพยายามทำดินให้เบาที่สุดนะคะ โต๊ะปลูก ใบไม้ก็เป็น ใบไม้ที่มีอยู่ในสวนเราก็เอามาหมัก แล้วก็ใช้น้ำหมักที่มีนะคะ มาราดรถเพื่อให้เขาย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ย ในการปลูกผัก หลังจากที่พาชมแล้วก็จะมาตัดดอกไม้ไปไหว้พระวันนี้เป็นวันพระ สำหรับวันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆทุกคนมาชมหลังคาโรงเรือนแล้วก็โต๊ะปลูกผัก ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องวัลย์สวนครัว เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมต่อไป ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ